สวัสดีครับ กระผม นายสืบสกุล วารโก นักศึกษามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด รหัสนักศึกษา 6510730432053 รายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาค้นคว้า อาจารย์ผู้สอน อาจารย์ดร.ธีรพัฒน์ ถิ่นแสนดี หน่วยที่ 6 ระบบการจัดเก็บทรัพยากรสารสนเทศ แบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆได้ 2 ประเภทคือ วัสดุตีพิมพ์ และวัสดุไม่ตีพิมพ์ หรือโสตทัศนวัสดุ หรือสื่อโสตทัศน์ ห้องสมุดมีหน้าที่ในการจัดหา รวบรวม จัดเก็บ และพัฒนาทรัพยากรประเภทนี้ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้ให้มากที่สุด การจัดเรียงอย่างมีระบบตามเนื้อหาของวิชา หนังสือ และวัสดุความรู้ประเภทอื่นๆบนชั้นหนังสือ หรือตามเนื้อหาวิชาของรายชื่อหนังสือ นอกจากนี้ยังเป็นดัชนีที่ให้ประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ใช้ห้องสมุด หรือผู้ที่ต้องการหาข้อมูล หรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะ การจัดหมู่หนังสือ เป็นการจัดหนังสือที่มีเนื้อเรื่องหรือแบบการประพันธ์คล้ายคลึงกัน มารวมไว้ด้วยกัน เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้อ่านในการค้นหาหนังสือในห้องสมุดอย่างมากที่สุด